สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่ยกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเลยทั้งสามคู่นะครับ โดยคู่แรกไปที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ไปดูเกมที่กลุ่ม A กันก่อนไปดูกาลาตาสรายครับทีมจากตุรกีนะครับวันนี้จะจะเปิดบ้านเจอทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมจากเดนมาร์กครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นโคเปนเฮเกนเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ กาลาตาสรายเนี่ยชนะห้าเกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะซัมซุนสปอร์มาสี่ประตูต่อสองในลีกของพวกเขานะครับส่วนทางโคเปนเฮเกนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางนัดเยลันมาใน ซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กนะครับสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับกาลาตาสรายวันนี้มาเต็มนะครับตรงกลางจะมีทางฮาคิมซีเยกนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางมาโรอีกาดี้ครับส่วนทางโคเปนเฮเกนตรงกลางมีลาสบุตฟักนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางจอแดนลาสันครับก็ต้องบอกกาลาตาสรายขุมกำลังปึกมากๆนะครับคุณภาพสูงแทบจะทุกคนเลยแล้วดูเหมือนจะจูนกันลงตัวแล้วด้วยและแถมวันนี้เล่นในบ้านนะครับต้องมาเจอทางโคเปนเฮเกนที่ดูเป็นรองเยอะพอสมควรนะครับแล้วด้วยธรรมชาติของพวกเขาไม่ใช่ทีมที่เล่นรับอยู่แล้วแล้ววันนี้ผมมองว่าจะมาสู้และจะมาสู้ได้สนุกด้วยแต่ผมมองว่าแลกกันหมัดต่อหมัดผมมองว่ากาลาตาสรายเนี่ยหมัดหนักกว่าเยอะแล้วผมมองว่าพวกเขาจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะโอเคฟซีโคเปนเฮเกนได้สามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองไปดูที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า เหมือนกันไปดูเกมที่กลุ่ม C นะไปดูเรอัลมาดริดครับทีมจาก สเปนนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางยูนิโอนเบอร์ลินทีมจากเยอรมันครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเรอัลมาดริดเนี่ยชนะห้าเกมรวดเหมือนกันนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะเรอัลโซเซดาดมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางยูนิโอนเบอร์ลินชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเล่นในบูเดสลีกาแพ้โวล์ฟบวกมาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเรอัลมาดริดวิ่งตรงกลางแน่นอนครับจูดเบลลิงแฮมลงแน่ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรดิโก้นะครับส่วนทางยูนิโอนเบอร์ลินตรงกลางโรบินโกเซนส์ครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเควินเบเรนครับ ก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดมาตรฐานยังสูงแม้ว่าสามเกมหลังจะชนะคู่ต่อสู้มาแบบบุดหวิดทั้งสามเกมแต่ว่าเกมในบ้านพวกเขาขายได้ครับโดยเฉพาะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาสิบเอ็ดเกมติดในบ้านและเป็นการชนะถึงเก้านะครับต้องมาเจอทางอูนิโอนเบอร์ลินที่อยู่ในช่วงฟอร์มตกแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับในบูเดสลีกาประสบการณ์ในถ้วยยุโรปก็ไม่มีเลยแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับเจ้าพ่อถ้วยนี้ตัวจริงแล้วต้องมาเยือนผมมองว่าวันนี้รอดยากครับผมมองว่าเรอัลมาดริดนะครับ ผมมองว่าวันนี้จะตบเอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินสบายครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายเราไปดูเกมที่กลุ่ม D กันเวลาตีสองนะครับไปดูเรอัลโซเซียดาดครับทีมจากสเปนเหมือนกันนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอินเตอร์มิลานทีมจากอิตาลีครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดย้อนมาถึงปี สองพันสาม นู่นแล้วนะฮะเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับโซเซียดาดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็แพ้เรอัลมาดริดมาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางอินเตอร์มิลาน ดุมากครับชนะมา ห้า เกมรวดแล้วเกมล่าสุดเล่นดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานเอาชนะเอซีมิลานมาเละเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นนะครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับส่วนสำหรับวันนี้ตรงกลางจะมีทางทาเคฟุสะคูโบะนะครับกำลังแรงเหมือนกันนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมิเกลโอยาซาบาลครับส่วนทางอินเตอร์มิลานตรงกลางจะมีนิโคโลบาเลล่านะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางมาคัสตูรามนะครับเล่นกับลาตาโรมาติเนสเนี่ยแหละนะครับก็ต้องบอกว่าโซเซดาดออกตัวซีซั่นนี้ไม่ดีเลยนะครับแต่ในบ้านยังพอขายได้ครับยังไม่แพ้ใครต้องมาเปิดซีซั่นมา แต่ว่าพวกเขาเนี่ยปัญหาคือไม่ได้เล่นในรายการนี้มา สิบ ปีเต็มๆแล้วนะต้องมาเจอกับอินเตอร์มิลานที่ออกตัวแรงสุดๆนะครับในลีกชนะมา สี่ เกมติดโดยเฉพาะเกมล่าสุดอัดมิลานมาวันนี้มาด้วยความมั่นใจเต็มกระเป๋าแน่นอนเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้อินเตอร์มิลานด้วยความเก๋ากว่าประสบการณ์เยอะกว่าแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ว่าพวกเขาดีพอจะบุกมาชนะเรอัลโซเซดัดได้ถึงบ้านได้เลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเลยนะครับคู่แรกในกลุ่ม A ครับกาลาตาสรายครับจะเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไม่ยากครับสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่กลุ่ม C ครับเรอัลมาดริดครับจะอาศัยความเก๋าเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินสองประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายที่กลุ่ม D ครับเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านแพ้กับทางอินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อสองครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ